เห็นหัวนะไม่ใช่หัวแม่โป้ง ถามใหม่จะให้เข้าใจตรงกันด้วยตายแล้วรับปากเขาแล้วนั่นน่ะ
หัวอะไรครับ หัวศีรษะ
เว้ย บ้าหัวแม่โป้งโอ้ย
ผมไม่ได้แม่โป้ง
หัวศีรษะเที่ยว
เหรอ
เออไหวไหม
เอ้าจัดไป
เออ มีหน้ารับปากรับคำเร็วทีหลังไอ้รับเร็วเลยถ้าคิดพิจารณาดูนั่นระวังระวังระวัง จับตาชมให้ดีๆฮะ ว่าคุณหมอของเราจะนำศีรษะเข้าไปเก็บไว้ฝากไว้ที่ปากเจ้าจระเข้ตัวใหญ่ๆตัวโตๆตัวที่งับงับนี่ได้กันหรือเปล่าสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่อยากจะเห็นหัวยัดเข้าปากจระเข้ครับอย่าพากันนั่งนิ่งนะครับอย่าพากันนั่งเฉยๆช่วยส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับมาให้จระเข้งับหัวคุณหมอของเราด้วยเถิด
รีบพูดไปไหน
โทษทีรีบไปหน่อยโทษโทษโทษช่วยส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจครับมาให้คุณหมออย่าให้จระเข้งับหัวด้วยเถิด คิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วคุณครูบาอาจารย์ให้ดีๆคุณหมอจ๋าเล่นกับเกี้ยวกับงาอย่าพลั้งพลาดเชียวล่ะวันนี้เห็นน้องๆหนูๆมาเยอะถ้าเกิดพลั้งพลาดขึ้นมาน้องๆหนูๆจะไม่ดูโชว์จระเข้จนเป็นหนุ่มเป็นสาวเลยนะหมอ จับตาชมให้ดีๆครับว่าคุณหมอของเราจะนำศีรษะเข้าไปเก็บไว้ฝากไว้ที่ปากเจ้าจระเข้ได้กันหรือเปล่า ปาก อย่าลืมกด auto เอาไม่พลาดนะทีนี้ไม่พลาดนะอย่าลืมกด auto โอ้ยเมื่อกี้ก็ไม่บอกไม่เตรียมกันเห็นชูนิ้วขึ้นมานึกว่าขอรางวัลน้ำใจคนละใบคนละใบอย่าลืมกด auto ด้วยครับเพราะว่าฉากนี้มันอันตรายนะครับรีบกดชัตเตอร์เลยนะครับไปเลือกภาพเอาอยู่ที่บ้านไปถึงบ้านก็อย่าลืมครับเลือกภาพตอนที่หัวขาดส่งไลน์มาบึงฉวากบ้างนะครับ หยอกหยอกใจเย็นๆหมอเอ้ยอย่ารีบอย่ารีบแต่ผู้มีเกียรติเขาไม่รีบไปไหนหรอกปลามันอยู่ในตู้ดูตัวไหนก็ดูได้เราเล่นเป็นรอบๆปลอดภัยไว้ก่อนไม่ใช่ว่าไปนอนยิ้มโรงพยาบาลดูเด็กฝึกงานไม่เอานะอยู่คนเดียวเสียวเหมือนกันนะขอล่างขอบนครับบนซ้ายทีขวาทีครับเอามาแล้วกระถมแล้วกระเตะอุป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 เป็นตาคุณน้ำของพิตังนโมพุทธยาตัดสินใจทิ้งไหมว่าแล้วนำศีรษะค่อยๆค่อยๆจัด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 เข้าไปนิ่งๆยิ้มหวานๆโบกไม้โบกมือเอาไป บาย งับยังงับยัง โอ้โหสุดยอด very good very good เดี๋ยว